ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสำหรับลาวพัฒนาเลขที่ออก ห้าเก้าสาม หก เจ็ดห้าครับผมครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องเด้อครับผมครับเริ่มต้นแรกๆเป็นจังซี่เลยพี่น้องครับผมครับสำหรับเลขบนครับผมครับสามตัวตรงๆหกเจ็ดห้าครับสำหรับครับผม เลขล่างครับพี่น้องครับเลขล่างสามหกครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานกันเนาะครับเนาะครับ ก็ขอให้มีความสุขเนาะครับเนาะ ครับผมกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับกับฝากพี่ฝากน้องกันเอาไว้ครับผมกับหวยลาวพัฒนาตัวเลขเป็นเพียงแนวทางกันครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นเข้าหรือหลุดอยู่นี่เกิดขึ้นจากสถิติครับพี่น้องครับ ดังนั้นเนาะครับเนาะการรับชมคลิปวิดีโอก็คอยใส่ครับผมวิจารณญาณในการที่ตามรับชมครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับผมไปเบิ่งในงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับเนาะว่าครับลาวพัฒนาของบ่าวแหลมเป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง <coughs> ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดวันที่ห้าเนาะครับเนาะที่ผ่านมาครับผมลาวพัฒนาบ่าวแหลมครับผมฟันให้พี่ให้น้องไปครับผมห้ากับแปดครับพี่น้องครับซึ่งเลขห้ากับเลขแปดนี่ถือว่าครับผมเข้ากันเต็มๆกันเลยเนาะครับเนาะ ก็ดีใจครับผมครับดีใจกับพี่กับน้องกันเนาะครับเนาะครับ ครับเลขออกนะครับเนาะเจ็ดห้าครับพี่น้องเจ็ดห้าครับ สำหรับครับผม เลขเด่นๆเลยครับผมตัวที่เด่นให้พี่น้อง หลุดไปครับผมคือเลขแปดนะครับเนาะครับแปดบอมาครับพี่น้องครับซึ่งเข้าตัวกันครับผมเข้าที่ตัวกันกัน ครับตัวกันก็คือ ห้าเจ็ดครับพี่น้องห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่ก็ถือว่าเนาะครับเนาะครับติดเจ็ดครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าสังเกตนะครับเนาะผมฟันแปดเจ็ดตัวที่มีติดเจ็ดครับผมดังนั้นเนาะครับเนาะคือหาเจ็ดตัวเดียวเลยพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งหาแปดครับที่พี่ที่ติดแปดกันครับพี่น้องก็จะมีสองคู่ครับสามคู่นี้ที่สมควรเน้นกันเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับเลขสามตัวครับมีพี่น้องได้เฮกันเนาะครับเนาะครับเลขสามตัวออก หกเจ็ดห้าพี่น้องครับผมสังเกตดีๆครับ สามตัวโต๊ดครับผม ดีใจนะครับเนาะกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมหกห้าเจ็ดครับผมครับเขาสามตัวนำครับครับถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องงวดนี้ก็อย่าลืมกันครับผมเชื่อได้ว่าพี่น้อง เอฟ ซี รอคอยกัน แน่นอนครับสำหรับเลขลาวพัฒนาของบ่าวแหลมครับ ก็ฝากกันเอาไว้ครับอ่ะเข้ามาแล้วนะครับเนาะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขก่อนจะไปเบิ่งแนวทางอย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามครับผมให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้นำเด้อครับผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ไปไปเบิ่งกันเลยครับผมกับเลขลาวพัฒนา ในงวดที่จะถึงกันเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่จะถึงสำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้องวันจันทร์ที่แปด วันจันทร์ที่แปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาครับสำหรับมื้อนี้ครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะแนวทางครับผมของบ่าวแหลมพารวย ครับ ไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนได้ครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด แปดกับสองครับผมครับซึ่ง เด่นสองรองแปดนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สายวิ่งสายรูดกะบ่ควรพลาดกันครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผมกับเลขวิ่งครับของบ่าวแหลมนะครับเนาะ ครับ อ่ะมาเบิ่งครับผมสำหรับตัวเลขจับคู่กันครับพี่น้องครับเอาตัวเน้นตัวฟันกันไปก่อนเลย ฟัน สองห้า เน้นๆกันเลยครับพี่น้อง อ้าว พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะครับ มักตัวใดชอบตัวใดครับอ่ะมาเบิ่งสำหรับตัวกันตัวรองครับพี่น้อง ตัวกันตัวรอง ฝากพี่ฝากน้องอีกสามหางครับผม หนึ่งสอง สองแปด แปดห้าครับผมครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะเอาไปสี่หางครับพี่น้องครับพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะตัวเลขแนวทางหน่อยๆครับผมครับขอให้พี่น้องปังๆกันทุกๆคนอ่ะมาเบิ่งในส่วนของเลขครับผม สามตัวกันเนาะครับเนาะ หนึ่งสองแปด หนึ่งสองห้า สองแปดสอง แปดสองห้าครับผม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผมครับสำหรับงวดนี้ครับผมเลขสามตัวครับมีมาเพียงครับผมให้พี่น้องเพียงสามหางสี่หางนะครับเนาะครับอ่ะมาเบิ่งครับผมในส่วนครับผมของเลข สี่ตัวครับพี่น้องของลาวพัฒนานะครับเนาะพี่น้องอาจจะสงสัยว่าครับเลขสี่ตัวเป็นหยังคือบ่ตรงกับเลขสองตัวหรือว่าเลขสามตัวนะครับเนาะครับเป็นคนละสูตรกันครับพี่น้อง เอามาฝากเพราะว่าเวลาเขาก็คือเขาเต็มๆคือกันสำหรับสูตรนี้เวลาหลุดก็หลุดเต็มๆคือกันครับพี่น้องต้องระมัดระวังกันเนาะครับเนาะ สี่เจ็ดแปดหก หกเก้าศูนย์แปด ครับ สำหรับเลขสี่ตัวเนาะพี่น้องก็ให้มาเพียงสองหางครับผมครับขออนุญาตเนาะครับเนาะเน้นให้พี่น้องกันครับผม ครับสำหรับครับพี่น้องตัวเลข สามตัว ครับ สำหรับเลขสี่ตัวครับพี่น้องเน้นให้พี่น้องคือ เน้นในตัวเดียวนะครับเนาะ ครับอาจจะมองไม่เห็นชัดเจนปานใดนะครับเนาะต้องขอกราบประทานอภัยนำ แต่ก็พอเห็นกันอยู่ครับจะได้รู้ว่าเป็นตัวเด่นเป็นตัวเน้นเนาะครับเนาะครับพี่น้องจะได้รู้ว่าครับอันใดเด่นอันใดรอง ครับสำหรับเลขสองตัวนะพี่น้องครับฟันเน้นๆก็มีสองห้าครับผมตัวรองตัวกันก็มีหนึ่งสอง สองแปด แปดห้าครับผมสำหรับครับพี่น้องเลขสี่ตัวเลขสามตัวครับผมสี่หางนะครับเนาะครับขอกราบประทานอภัยบ่ผิดดีดี เข้าเด้อมื้อนี้ปังๆเลยครับผมหนึ่งสองแปดครับผมหนึ่งสองห้านะครับเนาะตัวเน้น สองแปดสองครับผม แปดสองห้านี่ก็ตัวเน้นคือกัน ครับสำหรับเลขสี่ตัวครับผมตัวเน้นก็คือ สี่เจ็ดแปดหกครับผมตัวรอง หกเก้าศูนย์แปดนะครับเนาะ อ่ะฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมเอาไว้ไปเทียบเคียงกันพี่น้องยังมีเวลาครับผมอีกมือหนึ่งครับพี่น้องในการเอาไปเทียบเคียงในการครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับขอฝากพี่ฝากน้องกันเอาไว้กับแนวทางหวยลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยเอาไว้น้ำเด้อพี่น้องเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจครับผมในการถ่ายทำนะครับเนาะของบ่าวแหลมพารวยครับ ครับสำหรับ ก่อนจากกันครับขอให้พี่น้องปังๆครับผมโชคมานตลอดปีตลอดไปครับผมครับ สำหรับปีหกเจ็ดกันเนาะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องโชคมานกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับบ่ว่าจะเป็นหวยลาวพัฒนา รัฐบาลไทยแล้วก็ หวยหุ้นต่างๆทั่วโลกเนาะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชื่นชอบก็อย่าลืมครับผมแอดไลน์กันเข้ามาได้เลย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด จำบ่ได้ก็ย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งเด้อพี่น้องครับผม ไอ ดี ไลน์บ่าวแหลมลงให้พี่น้องกันไว้แล้วตั้งแต่แรกเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาพี่น้องกันไปก่อนขอให้พี่น้องมีความสุขครับผม ความเจริญนะครับเนาะสมหวังในสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ อย่าเจ็บ อย่าจนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม